สวัสดีครับผม วันนี้ขออนุญาตใช้ภาษาท้องถิ่นนะครับ ภาษาเมืองแพรีสนะครับ เนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ วันนี้จะปาปี้ปาน้องนะครับ มากิ๋นส้าจิ้นด้วยกันครับ ส้าจิ้นเมืองแพรีสนะครับนะ นี่นะครับ ตับสดๆ คะน้านะครับ โอ้โห พ่อแม่พี่น้อง สามสิบกีบนะครับนะ วันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยคนที่บ่กิ๋นดิบด้วยนะครับนะ อื้อหือ เมินนานกิ๋นเตื้อครับเนาะ โอ้ย เมินนานก็ออกคลิปกิ๋นนะครับนะ มันก็ มา หาข้าวหาปลามากิ๋นด้วยกัน นี่ โอ้ เอามาเหมาะเสื่อมก่อนเนาะ อืม หัวมือมี หัวแม่มือบ่แดงนะครับ บ่มีแฮงเนี่ยก๋านอีเปิ้นว่าเนาะ อืม นี่ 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 ตับ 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 อืม ผักขาวตองก็มีครับ อืม อืม สะเลียมนะครับ หรือสะเดา อืม ลูกโดดแดงๆ เลย อืม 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 ผักเพกา นะ มะลิไหม้บ้านผมอะ เกือบลืม เกือบลืม อืม อืม ลำได้เลยครับ สุดยอดครับ อืม เพกะละเนาะ <laughs> อืม สามสิบ กีบนะ โอดกำใหญ่ๆ นี่ อืม อืม ผักต้นหมาก็มี อืม ติ้ว อืม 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 รสตางเฟือง อืม อืม ตางเฟือง อืม อืม ผมเหมาะครับ นี่นะครับนะ คะน้า ใครเป็นคนตั้งจื่อมันเนาะ อืม อืม แป้งเปิบๆนะครับ มันจะ กุ้ยจีนได้นักๆครับเนาะเนี่ย อืมขมมากขนาดครับ ได้ดีแบบสดๆนะครับนะดีพก ไม่ได้แงะให้พอนะ อืม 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 อ่ะ อืม อืม บรรยากาศฝนตกซิๆนะครับ บ้านขายฝนตกครับ สะเดาสะเลียมเนี่ยบ่ได้ลวกนะครับ อืม บกขม อืม หวานจวกเนาะ จ้างหัว ปกติบ้านผมนะ จะ กินเนื้อควายนะครับ อืม อืม ข้าวตอง เหมาะต้องกินข้าวอุ่นๆเนาะกินกับข้าวอุ่นๆ ตับมะม่วง เนี่ยจู้มัน ก็พนิดไหม นี่ก็จู้มันครับเอาต้นหมา คือ เป็นว่า กินลาบกินซ่าต้องมันก้นนะ อันนี้มันอยู่ในถาดอีเนาะก้นยาก อืม ง่ายหน่อยง่ายหน่อย ง่ายหน่อย เข้าสื่อเป็นมาหรอ ไม่ได้นึ่งเอง นะ ได้จีนมาสดๆเนาะ จีนมัน อืม ตับนี่นะนี่ อืม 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 สวยหาคะน้าก่อน อืมคะน้า อืม อืม ถ้าเป็นข้าวอุ่นเนี่ยจะเหมาะนะครับ อืม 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 ผมสักกำหนึ่งเนาะ อืมถ้าจะให้ผมกินหมดนี่คงไม่ไหวนะครับ <laughs> อืม ก็นะเอาเงินเนาะ โอ้ยเผ็ดกับเผ็ดเนาะ อืม ขมได้ใจเลยนะ อืม อืม สุดยอดมื้อนี้ กับ ผักกับผักแกมก็ จะใจครับนี่ อืม เด้อ พริกแดงๆเลย มันกับเนาะ พริกไทยเนาะ <laughs> หลายใจเนาะ อืม เน้นเน้น แป้งองลงควายนอนเน้นๆครับเนี่ย กุ้ย ตำรากุ้ยลาบมาตำรากุ้ยลาบกุ้ยซ่า นี่ อืม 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 นะที่เหลือก็เอาไปคั่วเนาะ เอาไปกินมื้ออื่นต่อ <laughs> นะ สุดยอดครับมื้อนี้นะ พอตะอีกก่อนนะอิ่มแล้ว กินหมดยังเปิ่นมาได้หรอกกินนักยังเปิ่นมาได้เนาะ ก็ขอบคุณนะครับผมแม่พี่น้องตี นะครับรับชมเนาะ อาจจะ กินมุมมามไปน้อยก็ต้องขออภัยนะครับเนาะ อืมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนะ กดติดตามนะครับ กดซับตะไคร้นี่เนาะเอามันทั้งหมดนะครับนะ <laughs> ไปเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ